เมื่อโลกที่คุณรู้จักถูกเปิดออก หลุมยักษ์ลึกเกิดขึ้นทั่วกลางเมือง สัตว์ประหลาดคืบคลานโผล่ขึ้นมากลืนกินทุกสิ่ง และนี่คือมาร์คชายผู้โชคร้ายถูกทิ้งไว้ตกลงไปในหลุมยุบอย่างโดดเดี่ยว ความหวังเดียวของเขาคือ ความไว้ใจหญิงปริศนาแปลกหน้าที่ติดอยู่ในหลุม ขณะที่พวกเขาต้องเดินไปตามอุโมงค์มรณะที่มืดมิด มาร์คไม่รู้อะไรเลย นอกจากเขาเข้าใจว่าเกิดแผ่นดินไหว จนกระทั่งพวกมันโผล่ออกมาหมายเอาชีวิต เมื่อแสงสว่างเดียวของพวกเขากลายเป็นเหยื่อล่อ ทางรอดเดียวคือการทำในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเพื่อกลับไปหาคนที่คุณรัก ทั้งสองจะมีชีวิตรอดออกไปได้หรือไม่ เชิญติดตามรับชม SCURRY ฝ่าระทึกลึกใต้โลก รับรองได้เลยว่าสุดลุ้นสุดลึกจริงๆครับ และถ้าคุณชอบคลิปสรุปเนื้อหาสปอยนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่อง ไม่พลาดคลิปดีๆไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใจดีช่วยค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆ ก็จะขอบพระคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ เรื่องราวเปิดฉากขึ้นอย่างน่าตกตะลึงด้วยภาพของเมืองที่จมดิ่งสู่หายนะครั้งใหญ่ หลุมยุบขนาดมหึมาผุดขึ้นทั่วทุกแห่งหนในใจกลางเมือง ราวกับพื้นโลกได้เปิดอ้าปากเพื่อกลืนกินทุกสิ่ง ประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก และรัฐบาลไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากประกาศให้ประชาชนอพยพออกจากเมืองโดยเร็วทันที ทุกคนต่างเร่งรีบหนีเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ท่ามกลางความโกลาหลนั้น มาร์คชายหนุ่มธรรมดาผู้โชคร้ายที่สุดคนหนึ่ง ก็ตกลงไปในหลุมยุบกลางถนนอย่างไม่ทันตั้งตัว เขารับรู้ถึงความเจ็บปวดจากการบาดเจ็บ แต่ยังโชคดีที่ร่างกายไม่ถูกก้อนหินขนาดใหญ่ทับโดยตรง มีเพียงชายเสื้อเท่านั้นที่ติดอยู่ใต้หินทำให้เขาไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ ในสถานการณ์คับขันนี้ มาร์คพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือ เสียงตอบรับอัตโนมัติให้ฝากข้อความไว้ นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าความช่วยเหลือจะไม่มาถึงในทันที เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียง แต่เสียงของเขาดูเหมือนจะจมหายไปในความวุ่นวาย และเสียงระเบิดที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะจากพื้นเบื้องบน ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับเขาเป็นทวีคูณ มาร์คฉายไฟโทรศัพท์ส่องไปรอบๆบริเวณ และสิ่งที่เขาเห็นคือปาอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่ทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก ด้วยความเป็นห่วงสุดหัวใจ มาร์ครีบโทรศัพท์ไปที่บ้านเพื่อหาลีฟภรรยา แต่ก็โทรไม่ติดด้วยความร้อนรนเขาจึงตัดสินใจฝากข้อความเสียงสุดท้ายไว้ พูดว่าเขากำลังจะไปรับลูกที่โรงเรียน แต่เกิดอุบัติเหตุที่น่าจะเกิดจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ตอนนี้เขาติดอยู่ในหลุมเหวลึก ไม่ไกลจากบ้านมากนัก ห่างกันประมาณ2ช่วงตึก ถ้าเธอรับลูกๆกลับมาบ้านแล้ว รีบโทรหากับเขาด้วยนะ ในวินาทีที่กำลังฝากข้อความอยู่นั้น เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งก็บินมาตกในบริเวณใกล้เคียง แรงระเบิดและแรงกระแทกทำให้รถยนต์ที่ติดอยู่ขอบเหวกำลังจะร่วงลงมา มาร์คไม่มีเวลาคิดแม้แต่วินาทีเดียว เขาตัดสินใจใช้แท่งเหล็กงัดก้อนหินที่ทับชายเสื้อของเขาออกอย่างบ้าคลั่ง ทันทีที่หลุดออก เขารีบม้วนตัวหลบได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่รถจะร่วงลงมาทับร่างของเขาแทน มาร์ครอดพ้นจากซากรถที่ร่วงหล่นมาได้ แต่ความโชคร้ายยังไม่จบสิ้น เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส เศษกระเบื้องแหลมคมทิ่มลึกอยู่ใต้ชายโครง เขากัดฟันแน่นและใช้แรงทั้งหมดดึงเศษกระเบื้องนั้นออกอย่างทรมาน น้ำสีแดงไหลซึมออกมาไม่ขาดสาย เมื่อมองดูนาฬิกาในโทรศัพท์ เป็นเวลา4 โมงเย็นกว่าๆเขากลัวว่าแบตเตอรี่จะหมดในไม่ช้า จึงหยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดส่องสว่างแทน และสิ่งที่เขาเห็นภายใต้แสงไฟที่วูบวาบคือปากทางอุโมงค์แห่งเดียวที่เป็นทางออก มาร์คไม่มีทางเลือกอื่น ท่ามกลางความมืดมิดและความเจ็บปวดจากการบาดเจ็บ เขาต้องค่อยๆคลานเข้าไปในช่องอุโมงค์ที่มืดมิดและแคบนี้อย่างระมัดระวังคลานเข้าไปไม่นานมาร์กก็พบกับกระเป๋าใบหนึ่ง เมื่อเปิดออกดูก็พบขวดบรรจุกระปุกยา และรูปถ่ายลูกสาวที่ยิ้มแย้มสดใส นามบัตรในกระเป๋าทำให้เขารู้ว่าเจ้าของคือซาร่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพบกล้องวิดีโอภายในกระเป๋า มาร์ครีบเปิดมันขึ้น ใช้เป็นเครื่องมือสองทาง เมื่อส่องกล้องวิดีโอเข้าไปในความมืดมิดของอุโมงค์กล้องจับภาพได้อย่างชัดเจน ตรงมุมหนึ่งของอุโมงค์มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งสลบอยู่ นั่นต้องเป็นซาร่าเจ้าของกระเป๋าใบนี้แน่นอน มาร์คจึงรีบเข้าไปช่วยเธอให้เร็วที่สุด มาร์คพยายามปลุกเธอให้ตื่นขึ้น โชคดีที่เธอฟื้นขึ้นมาด้วยความหวาดผวา มาร์คพยายามทำให้เธอเชื่อใจ โดยการวางแท่งเหล็กลง เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ พร้อมกับยื่นกระเป๋าคืนให้เธอ และเรียกชื่อเธอว่าซาร่า เมื่อซาร่าคว้ากระเป๋าหยิบขวดน้ำขึ้นมาดื่ม และรีบกินยาแก้ปวด ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังระเบิดขึ้นอีกครั้ง เธอก็ตกใจรีบคลานเข้าไปในอุโมงค์ทันที มาร์คตามเธอไป แม้ว่าเธอยังคงมีความกลัวและบาดเจ็บที่ขาอยู่ มาร์คจึงอาสาทำแผลให้เธอ จากนั้นขอยืมโทรศัพท์เธอ แต่เธอบอกว่าลืมไว้ในรถและเธอตกใจจึงรีบวิ่งออกมา มาร์คเข้าใจว่าคงเกิดแผ่นดินไหว แต่ซาร่ากลับหัวเราะที่เขาคิดว่าเป็นเพียงแผ่นดินไหว ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวสะเทือนอีกครั้ง มาร์คยังคงพูดด้วยความหวังว่าคงจะมีคนขุดดินมาช่วย แต่ซาร่ากลับบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเลย ผู้คนที่ตายไปนั้นตายเพราะอะไรกันแน่ และผู้คนที่อยู่ด้านบนอาจจะตายกันหมดแล้วก็ได้ มาร์คพยายามตั้งสติและย้ำว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาต้องออกไปจากอุโมงค์นี้ให้ได้ เพราะปากหลุมเหวถูกปิดด้วยก้อนหิน ทางเดียวก็คือต้องเดินไปตามทางอุโมงค์นี้เท่านั้น เขาถามซาร่าว่าเดินไหวไหม ถ้าไม่ไหว เขาจะอาสาเดินนำหน้าเองแต่ซาร่าไม่ไว้ใจและเธออาจจะกลัวอะไรบางอย่างที่คืบคลานมาทำร้ายเธอด้านหลังเธอจึงไม่ยอมและยืนยันที่จะเป็นคนเดินนำหน้าเองโดยให้มาร์คคอยเดินตามหลังเมื่อเดินไปได้สักพักซาร่าที่บาดเจ็บขาเธอเดินช้าลงมากมาร์คจึงพูดเอ่ยปากขอเป็นคนเดินนำหน้าอีกครั้งเพื่อรีบออกไปหาคนมาช่วยคราวนี้ซาร่าเริ่มไม่พอใจและตะคอกกลับว่าเธอไม่ใช่ซาร่าส่วนกระเป๋าเธอยอมรับว่าขโมยมามาร์ครีบบอกว่านั่นมันไม่ใช่ประเด็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาขอเป็นคนเดินนำหน้าเองเพราะเธอเดินช้าและขาก็บาดเจ็บแต่ซาร่าหรือเคสชื่อจริงของเธอซึ่งขณะนั้นเธอยังไม่บอกชื่อแสดงอาการไม่พอใจเกิดการยื้อแย่งกันจนทำให้เธอต้องควักปืนออกมาขู่มาร์คบอกว่าถ้าอยากมีชีวิตรอดกลับไปพบหน้าลูกๆก็ให้เดินตามหลังเธอและเว้นระยะห่างพร้อมกับเอาไฟแช็กของมาร์คไปใช้ส่องสว่างนำทางมาร์คจำใจจึงต้องเดินตามหลังเธอไปจากนั้นเสียงคล้ายสัตว์ประหลาดดังขึ้นมาเคทรีบดับไฟและบอกให้มาร์คห้ามส่งเสียงดังแม้เขาจะใช้ไฟจากโทรศัพท์มาส่องดูว่าเป็นตัวอะไรกันแน่เธอก็บอกว่าห้ามให้ปิดไฟมาร์คจึงขอให้เธอช่วยหยิบกล้องวิดีโอในกระเป๋าที่เธอขโมยมาให้เขาทันทีที่ส่องดูมาร์คก็พบว่าเสียงที่ได้ยินมาจากตัวสัตว์ประหลาดที่คอยคืบคลานตามพวกเขามาคราวนี้ทั้งสองคนวิ่งหนีกันอย่างรวดเร็วโดยลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะเมื่อวิ่งมาสักพักและคิดว่าเจ้าตัวสัตว์ประหลาดไม่น่าจะตามมาทันจึงลองส่องกล้องดูอีกครั้งก็ยังคงเห็นขาของมันค่อยๆคืบคลานตามมาทั้งสองคนวิ่งไปตามช่องอุโมงค์จนกระทั่งเคทเกิดอาการบาดเจ็บกำเริบและต้องการยาแก้ปวดที่เธอทำตกซึ่งอยู่ไม่ห่างไปกว่า30 ฟุตเธอจึงใช้ปืนขู่ให้มาร์คคลานกลับไปเอามาให้เธอถ้าไม่ไปเธอจะไม่เคลื่อนตัวและจะขวางทางอยู่ตรงนี้รอให้เจ้าสัตว์ประหลาดมาจับกินมาร์คไม่มีทางเลือกจึงค่อยๆคลานกลับไปเอายาแก้ปวดมาให้เธอโชคดีที่ไม่เจอสัตว์ประหลาดมาร์คถามเคทอย่างจริงจังว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่เคทเผยเรื่องราวที่น่าสยองขวัญว่ามันคือสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินในขณะที่เธออยู่กับพี่สาวในรถเจ้าสัตว์ประหลาดดึงร่างพี่สาวเธอออกจากรถแล้วแยกเป็นชิ้นๆแล้วก็กินเธอตกใจกลัวมากจึงหนีออกจากรถตกลงมาในหลุมเธอเชื่อว่าไม่มีใครสามารถต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนี้ได้เลยบางทีคนที่อยู่ด้านบนอาจจะตายกันหมดแล้วก็ได้จากนั้นเคทบอกให้มาร์ครีบเดินทางต่อเพราะอย่างน้อยมาร์คก็ยังมีลูกเมียที่รออยู่ถึงแม้ว่ามาร์คจะกำลังหย่าร้างกับภรรยาก็ตาม ทั้งสองค่อยๆเดินก้มหัวต่ำไปทางอุโมงค์ทันใดนั้นก็ได้เจอกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทั้งสองคนดีใจรีบเดินเข้าไปแต่ต้องผิดหวังแสงสว่างที่เห็นเป็นเพียงแสงไฟจากหลอดไฟฉายเท่านั้นเคทถึงกับผิดหวังจนเกิดอาการเครียดหายใจไม่ทันมาร์คจึงค่อยๆปลอบใจเธอว่าอย่างน้อยพวกเราก็มีแสงสว่างเพิ่มขึ้นมาไว้ส่องสว่างทางเมื่อเคทหยิบไฟฉายมาส่องทางพวกเขาต้องตกใจเมื่อพบกับร่างชายปริศนานอนตายร่างกายถูกทับด้วยก้อนหินนอนขวางทางเคทสังเกตว่าชายปริศนาไม่มีชีวิตแล้วเธอจึงคว้ากระเป๋าเงินออกมาหยิบเงินออกไปและค้นหาของมีค่าพบกับมีดสั้นมาร์คจึงขอมีดสั้นจากเธอตอนแรกเธอก็ยังไม่ไว้ใจเขาจนมาร์คบอกว่าเขาจะคอยระวังหลังให้กับเธอและต้องใช้มีดเธอจึงยอมให้จากนั้นเคทก็ได้พบกับแอลกอฮอล์เธอดื่มเพื่อคลายเครียดส่วนมาร์คบอกว่าเขาไม่ดื่มแต่เขาเอาแอลกอฮอล์มาเทราดใส่บาดแผลเพื่อฆ่าเชื้อเขาร้องด้วยความแสบปวดเมื่อเคทค่อยๆคลานข้ามศพชายปริศนาและมาร์คค่อยๆคลานตามไปทันทีที่ร่างมาร์คสัมผัสโดนศพทำให้ศพชายปริศนามีสติฟื้นขึ้นมาจับขามาร์คทำให้เขาร้องตกใจทั้งสองคนตกใจร้องส่งเสียงดังจนลืมไปว่านั่นเป็นการเรียกสัตว์ประหลาดให้เดินตามมาทั้งสองคนได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดจึงรีบดับไฟมาร์คทำกล้องตกแต่โชคดีที่เจ้าสัตว์ประหลาดลากตัวชายปริศนาไปกินแทนเมื่อเห็นว่าเสียงสัตว์ประหลาดหายเงียบไปแล้วมาร์คจึงหยิบกล้องขึ้นมาดูเห็นเจ้าตัวสัตว์ประหลาดชัดเจนขึ้นจากนั้นพวกเขาจึงรีบเดินไปตามทางอุโมงค์ระหว่างนั้นเคทเริ่มมีอาการไอร่างกายบาดเจ็บทำให้เดินช้าขึ้นสัตว์ประหลาดอาจจะเดินตามมาทันมาร์คจึงขอเดินนำหน้าอีกครั้งแต่ก็ถูกเธอปฏิเสธมาร์คเริ่มเข้าใจว่าเคทแค่ต้องการให้เขาเป็นเหยื่อล่อเท่านั้นจากที่เห็นเจ้าสัตว์ประหลาดลากชายปริศนาไปกินเขายังไม่อยากตายในอุโมงค์แห่งนี้มาร์คชักมีดสั้นขึ้นมาขู่อย่างจริงจังว่าเขาต้องการเดินนำหน้าเองเขาไม่อยากทำร้ายเธอด้วยความจำใจมาร์คกระโจนเข้าไปจัดการเธอก่อนที่เธอจะใช้ปืนยิงขณะนั้นก็มีเสียงสัตว์ประหลาดทำให้ทั้งสองต้องหยุดนิ่งหยุดหายใจมันคล้ายเสียงสัตว์ประหลาดแต่เมื่อหันไปดูก็เป็นเพียงหนูเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าสยองขวัญนั้นคือหนูที่เห็นก็ถูกขาของเจ้าสัตว์ประหลาดเกี่ยวไปกินทั้งสองคนตกใจจึงรีบคลานวิ่งหนีแต่มาที่อยู่ตามหลังไม่รอดถูกขาอันแหลมคมของเจ้าสัตว์ประหลาดเกี่ยวตัวไปเขาขอร้องให้เคทช่วยใช้ปืนยิงเจ้าสัตว์ประหลาดช่วยเขาแต่เธอก็ไม่ยิงเคทตกตะลึงมองดูมาร์คถูกดึงตัวลากไปกินเมื่อเคทมีสติขึ้นมาจึงคลานหนีไปตามทางทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหว และมาร์คก็ปรากฏตัวขึ้นคลานตามเธอมา เขายังไม่ตาย มาร์คบอกกับเธอว่าเขาได้จัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดโดยใช้มีด แต่เจ้าสัตว์ประหลาดมันยังไม่ตาย มันคงแค่บาดเจ็บ เคทจึงรีบบอกให้มาร์ครีบคลานไปข้างหน้า เพราะมีน้ำจากท่อประปาที่แตก ส่วนมาร์คบอกกับเธอว่าไม่ต้องห่วง เขาจะเป็นคนเดินระวังหลังให้เธอเอง และขอให้ลืมเรื่องราวก่อนหน้านั้น ในขณะที่ทั้งสองดื่มน้ำจากท่อประปาที่แตก เคทพูดกับมาร์คชมว่าเก่งมากที่ใช้มีดจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาด รู้สึกประหลาดใจกับตัวเขาที่หนีเอาตัวรอดมาได้ และประเมินค่าเขาต่ำไป เธอชมว่าลูกๆและเมียคงชื่นชมเขามาก แต่มันตรงกันข้าม มาร์คระบายปมในใจพูดว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้าน ภรรยาของเขาช่วยเจสสิก้าลูกสาวไว้ได้ ส่วนเขาที่เมาแอลกอฮอล์ในตอนนั้นไม่สามารถเข้าไปช่วยลูกชายไมเคิลได้ทัน โชคดีที่หน่วยกู้ภัยช่วยไว้ได้ แต่ไมเคิลก็ได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เขาเลิกดื่มแม้แต่หยดเดียว แต่มันเป็นแผลในใจที่ทำให้ภรรยาต้องการหย่ากับเขา เคทจึงพูดปลอบใจมาร์ค เชื่อว่าภรรยาและลูกๆต้องการตัวเขามากที่สุดในช่วงเวลานี้ อย่าคิดมาก ส่วนเธอก็ได้เล่าเรื่องราวของพี่สาวให้มาร์คฟัง จนกระทั่งเมื่อทั้งสองเริ่มคลานไปข้างหน้า เห็นท่อน้ำที่แตกมีหนูเน่าตาย เธอรู้สึกถึงกับอ้วกอาเจียนออกมา เมื่อออกเดินคืบคลานทั้งสองคนต้องสิ้นหวัง เพราะด้านหน้าถูกปิดด้วยก้อนหินทับถม มาร์คเสนอว่าให้เดินย้อนกลับไปทางเดิม แต่เคทก็บอกว่าไม่มีวัน เพราะเจ้าสัตว์ประหลาดมันรอกินพวกเราอยู่ ทางรอดคือต้องเดินหน้าเท่านั้น เธอใช้เท้ากระทืบก้อนหินหวังให้มันพังทลาย แต่ดูเหมือนว่ามันยังคงมีหวัง เคทมองลอดช่องก้อนหินก็เห็นว่าเหมือนมีอีกห้อง และมีตะแกรงเหล็กอยู่ด้านบน ทั้งสองคนมีความหวังกลับมาอีกครั้ง ช่วยกันถีบก้อนหินสุดแรงจนพังทลายเปิดทางออก เมื่อเข้าไปดูมันก็คือปากอุโมงค์ท่อระบายน้ำที่มีตะแกรงอยู่ด้านบน แต่เมื่อสาดแสงไฟฉายรอบๆก็พบกับกองซากศพและน้ำสีแดงเต็มไปหมด สร้างความสยดสยองน่าสงสัย ทั้งสองคนช่วยกันกระโดดคว้าจับตะแกรงเพื่อปีนขึ้นไปด้านบน แม้ว่าจะต่อตัวให้เคทเหยียบหลังมาร์คแต่ตะแกรงก็ไม่ขยับเขยื้อนเปิดออกได้เลย ในขณะที่มาร์คเดินดูรอบๆเพื่อหาสิ่งของหรือช่องทางหนีอื่น ก็เกิดเสียงระเบิดและเสียงปืนอยู่ปลายปากท่อตะแกรงทั้งสองคนจึงช่วยกันตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ และความหวังก็สมหวัง เมื่อคนที่อยู่ด้านบนคือทหารที่ยิงปืนต่อสู้กับเจ้าตัวสัตว์ประหลาด ทหารถามว่ามีกี่คน เคทไม่รอช้าตอบกลับอย่างรวดเร็วว่ามี2คน และได้รับบาดเจ็บ ทหาร2นายบอกว่าจะเรียกหน่วยกำลังสนับสนุนมาช่วยเหลือ ระหว่างรอด้านใน ทหารจะส่งน้ำอาหารชุดปฐมพยาบาลให้ ตอนนี้ให้อดทนรอ ทั้งสองคนดีใจเป็นอย่างมาก เพียงแค่สิ้นคำพูดของทหาร ความหวังก็พังทลาย ทหารยิงปืนต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาด และทหารถูกเจ้าสัตว์ประหลาดฆ่าตาย น้ำสีแดงสาดกระจายลงไปในท่อ สาดตัวทั้งสองคน แต่ที่โชคร้ายคือเจ้าตัวสัตว์ประหลาดตกลงมาที่ปากตะแกรง ตัวมันเหมือนมีขาที่ยาวคล้ายแมงมุมที่แหลมคม มันพยายามใช้ขาที่แหลมคม ตัดตะแกรงเหล็กเข้าไปกินเหยื่อทั้งสองคนทำให้ทั้งสองคนต้องดิ้นรนหาทางออก มาร์คพบกับตะแกรงเหล็กด้านล่าง เขาใช้เท้าถีบตะแกรงออก แล้วบอกให้เคสมุดลอดตัวเข้าไปก่อน เมื่อทั้งสองคนเข้าไปก็พบว่าเป็นท่อน้ำ มาร์คจึงดำน้ำลงไปสำรวจ เผื่อว่าจะโผล่อีกทาง โชคยังดี มาร์คพบว่ามีทางน้ำเชื่อมต่อไปอีกช่องทางหนึ่ง จึงถามเคสว่าไฟฉายกันน้ำไหม เธอจึงลองจุ่มน้ำดู โชคดีไฟฉายกันน้ำ มาร์คบอกเธอให้ทิ้งกระเป๋าสัมภาระทั้งหมด เคสจึงแกะ memory ในกล้องวิดีโอออก ใส่กระปุกยา เพื่อเป็นหลักฐานว่าเธอพบเจอกับอะไรบ้าง ทั้งสองคนต้องดำน้ำและหวังว่าจะเจอกับช่องทางหลบหนีไปด้านบน โดยให้เคสส่องไฟฉายให้มาร์คว่ายน้ำนำทาง และในช่วงเวลานี้มาร์คต้องการให้เธอเชื่อใจเขาว่าจะพาเธอรอดไปได้ โดยพูดเรียกชื่อตัวเองว่าชื่อมาร์คและถามชื่อเธอ คราวนี้เธอเปิดใจและบอกชื่อตัวเองว่าเธอชื่อเคส จากนั้นมาร์คขอให้เคสเชื่อมั่นตัวเองว่าดำน้ำผ่านไปได้ และเมื่อทั้งสองดำน้ำและโผล่ขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง ทั้งสองหายใจอย่างแรง มาร์คขอบคุณเคสที่ไว้ใจเขา เมื่อทั้งสองมองไปด้านหน้าก็พบกับแสงสว่างปลายอุโมงค์ แต่แปลกที่มีรากไม้ติดอยู่ที่อุโมงค์ มาร์คมั่นใจว่ามันคือทางออกแน่ๆ เมื่อคลานไปดูทั้งสองคนก็ดีใจ เพราะมันคือทางออกจริงๆ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ ช่องอุโมงค์ใต้ดินที่พวกเขาคืบคลานอยู่นั้น มันเป็นฝีมือการขุดของเจ้าสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ใต้ดิน และก่อนที่จะถึงปลายอุโมงค์ มันก็มีหลุมลึกลงไป เป็นที่ซ่อนตัวของเจ้าสัตว์ประหลาด ขณะที่ทั้งสองจะเดินหน้าต่อ เจ้าสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่มีขาที่แหลมคมก็โผล่ขึ้นมาจากหลุม ทั้งสองคนหยุดนิ่งไม่ส่งเสียง เคสที่อยู่ด้านหน้ามองด้วยสายตาสิ้นหวังและหวาดกลัวทำอะไรไม่ถูก แต่ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดไม่เห็นการเคลื่อนไหวหรือเสียง มันจึงค่อยๆลงไปในหลุม จากนั้นทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะคลานข้ามหลุมที่เจ้าสัตว์ประหลาดอยู่ โดยที่เคสอยู่ด้านหน้าเป็นคนคลานข้ามไปก่อน เคสค่อยๆคลานข้ามหลุมไปอย่างช้าๆ ขณะเดียวกันเจ้าสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านล่างก็คอยส่งเสียงสร้างความหวาดผวา และในที่สุดเคทก็สามารถข้ามไปได้ จากนั้นมาร์คข้ามตามไป แต่เมื่อข้ามมาได้เคทกลับหยุดนิ่งไม่คลานไปที่ปลายอุโมงค์ มาร์คพยายามเรียกเธอ แต่เธอก็ไม่ขานรับ ดูเหมือนว่าเคทจะสิ้นใจตายแล้ว ทันใดนั้นแรงสั่นสะเทือนก็เกิดขึ้น เพราะพวกเจ้าสัตว์ประหลาดเริ่มที่จะเดินขึ้นมาจากหลุม มาร์คพยายามคลานข้ามตัวเคทแต่ด้วยทางแคบก็ไม่สามารถข้ามผ่านตัวเธอไปได้ มาร์คจึงค้นตัวเธอหยิบปืนขึ้นมาจ่อเล็งที่ปากหลุม รอยิงเจ้าสัตว์ประหลาด ขณะนั้นแผ่นดินก็สะเทือน เจ้าสัตว์ประหลาดมันก็ยังไม่โผล่ออกมา เขาจึงค้นตัวเคทหยิบแอลกอฮอล์และไฟแช็ก เขาใช้มันราดตัวเธอแล้วจุดไฟ บางทีเธออาจจะฟื้น แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น มาร์คนอนข้างๆศพเคทเหมือนชีวิตหมดหนทางที่จะต่อสู้ต่อ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูวิดีโอที่ถ่ายเล่นกับภรรยาและครอบครัวอย่างมีความสุข เมื่อปิดโทรศัพท์ลง มาร์คบอกกับเคทที่นอนหมดลมหายใจว่า ขอบคุณเธอที่ทำให้เขามีมุมมองใหม่ โลกใบนี้มันสวยงามจริงๆ เหมือนกับที่เธอบอก บางทีครอบครัวของเขาอาจต้องการตัวเขากลับไป แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเองที่จะเป็นคนทิ้งพวกเขาไป มาร์คตัดสินใจเอาปลายปืนจ่อใต้คางเพื่อปิดชีพตัวเอง แต่เมื่อวินาทีที่เขาเหนี่ยวไก ปืนไม่มีกระสุนตั้งแต่แรกแล้วทำให้เขารอดตาย ทันใดนั้นเหมือนว่าสัญญาณโทรศัพท์กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ข้อความตอบรับจากสายที่บ้าน เป็นเสียงภรรยาที่ฝากข้อความเสียงบอกว่า เธอรับลูกกลับมาจากโรงเรียน และพาลูกๆรีบมาหลบในห้องใต้ดิน ตอนนี้เธอและลูกๆต้องการตัวมาร์คกลับมาบ้าน และให้หยุดโทษตัวเองเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทุกคนลูกๆเข้าใจ บอกว่าให้มาร์ครีบกลับมาบ้าน ลูกๆและภรรยารักเขามาก ข้อความเสียงนี้ทำให้มาร์คกลับมีแรงฮึดสู้อีกครั้ง มาร์คจึงตัดสินใจใช้โทรศัพท์ตั้งนาฬิกาปลุกเสียง แล้วเหน็บใส่ที่ขาของเคท จากนั้นเขารีบคลานข้ามไปอีกฝั่ง เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น มันปลุกให้เจ้าสัตว์ประหลาดขึ้นมา แล้วลากตัวเคทที่นอนขวางทางอุโมงค์ลงหลุมไปกิน จากนั้นมาร์คไม่รอช้า รีบคลานข้ามหลุมไป เขารีบคลานออกไปด้วยความหวัง เสียงในหัวของเขามีแรงกระตุ้น เสียงของลูกชายลูกสาวเรียกพ่อกลับบ้าน เสียงภรรยาดีใจที่เขาสามารถกลับมาบ้านได้ ทันใดนั้นเจ้าสัตว์ประหลาดอีกตัวก็โผล่ขึ้นมาใช้ขาอันแหลมคมเกี่ยวขาเขาไว้ลากลงไปกินในหลุม ขณะนั้นมาร์คเห็นขวดแอลกอฮอล์เขาคว้ามันไว้ได้พร้อมกับไฟแช็กเขาไม่รอช้า รีบเทราดไปที่ตัวเจ้าสัตว์ประหลาด แล้วจุดไฟเผา และมันก็ได้ผล เจ้าสัตว์ประหลาดรีบหนีลงไปในหลุม มาร์ครีบคลานไปที่ปากอุโมงค์ทันที มาร์คออกมาจากอุโมงค์ได้สำเร็จ แต่สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาก็คือ ตัวเขายังอยู่ในหลุมยุบขนาดใหญ่ ที่เขาเข้าใจว่าเป็นเพียงแค่แผ่นดินไหว ที่แท้จริงมันคือฝีมือการขุดของเจ้าสัตว์ประหลาด เขาเห็นไข่ของเจ้าสัตว์ประหลาดเต็มไปหมด มันโผล่มาจากใต้ผิวดิน กัดกินคนเป็นอาหาร โดยตัวมาร์คตอนนี้นั้น เขาอยู่บนหลุมยุบของพื้นถนน โดยมีตัวแม่ของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ เดินอยู่บนถนนกรีดเสียงร้องที่น่ากลัว คอยจับคนไปกินเป็นอาหาร มาร์คจะสามารถกลับไปที่บ้านเพื่อพบเจอลูกๆและภรรยาของเขาได้หรือไม่ ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ทิ้งไว้เป็นกำลังใจให้มาร์คพบเจอกับครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณผู้ชมที่น่ารัก คอยติดตามรับฟังจนจบ ขอบคุณครับ